สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unboxing Show นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวงาน Desktop Real McCoy นะครับ เป็นลาย Dragon Ball Z Series ศูนย์หนึ่ง นะครับ ตัวนี้จะเป็น Repaint นะครับ เป็น Son Goku นะครับ ขี่ไดโนเสาร์นะครับผม สำหรับงาน Desktop Real McCoy นะครับ ก็จะทำออกมาเป็นรูปของตัวละคร Dragon Ball นะครับ ขี่ไดโนเสาร์บ้างนะครับ ขี่จักรยานบ้าง ขี่รถยนต์บ้างนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับงานชุดนี้นะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นด้านหน้าของกล่องครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อลายเลยครับ Desktop Real McCoy นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปของตัวโมเดลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพลาสติกใสๆเนาะมองเข้าไปทะลุเห็นตัวโมเดลเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อเลยครับผม Desktop Real McCoy นะครับ Dragon Ball Z Series ศูนย์หนึ่ง ครับ Repaint ศูนย์สอง Son Goku นะครับผม ส่วนนี้จะเป็นด้านข้างของกล่องนะครับ ด้านข้างของกล่องก็จะเป็นรายละเอียดของงานนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นมุมต่างๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นรูปของตัวโมเดลนะครับ อันนี้น่าจะเป็นล็อตดิมทอยนะครับ ตัวนี้เพราะมีตัวนี้นี่ครับ มีภาษาไทยอยู่ตรงนี้นะ ส่วนนี้จะเป็นด้านข้างของกล่องนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยครับผม นี่เป็นรูปตัวโมเดลนะครับ แล้วก็เป็นชื่องานอยู่ด้านล่างเนาะ อันนี้ก็จะมีพลาสติกใสๆอยู่นะครับผม ส่วนนี้จะเป็นด้านข้างอีกด้านหนึ่งของกล่องครับ ด้านข้างด้านนี้ก็นี่เลยครับ เป็น Dragon Ball Z นะครับด้านบนแล้วก็เป็นพลาสติกใสๆอยู่ตรงนี้นะ อันนี้จะเป็นชื่องานนะครับ นี่ครับผมเป็นงานเมกาเฮาส์นะครับ ส่วนนี้จะเป็นด้านบนครับผม อ้าว สลับกันนี่ ด้านบนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่เป็นพลาสติกใสๆเนาะ แล้วก็เป็นชื่องานอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมแกะกันเลยดีกว่า เพราะว่าชุดนี้เป็นงานมือสองนะครับ เก่าแล้วนะครับ กล่องนี้ กล่องไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ ครับผมเปิดออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่เป็นพลาสติกใสหุ้มคุมตัวโมเดลอยู่เป็นแบบนี้นะครับ อ่าครับผมด้านในของพลาสติกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นตัวโมเดลเนาะ แล้วก็มีฐานนะครับ แล้วก็มีกระบองนะครับ มีอยู่สามส่วนด้วยกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูส่วนฐานกันก่อนนะครับ ฐานก็จะเป็นสีส้มนะครับ นี่ตรงนี้ฐานเป็นสีส้มนะ นี่ครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นทำเหมือนรูปดินนะครับ รูปพื้นดิน แล้วก็มีฐานตรงนี้นะครับ เป็นเหล็กเลยนะครับ นี่ อันนี้ทำเป็นเหล็กเลยนะครับ ปกติของบริษัทอื่นนะครับ ก็จะเป็นพลาสติกเนาะ อันนี้ อันนี้ทำเป็นเหล็กขึ้นมาให้เลยนะครับ แล้วก็แต่ตรงนี้จะเป็นหมดพลาสติกอยู่นะครับ อืม ส่วนนี้จะเป็นกระบองครับผม กระบองก็จะงอๆหน่อยนะครับ แล้วก็ดัดได้นิดนึงนะครับ กระบองก็ธรรมดานะครับ เรามาดูตัวชิ้นงานกันเลยนะครับ ก็ งานเมกาเฮาส์นะครับ ขึ้นชื่อเรื่องลงสีอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับสำหรับงานนี้ลงสีสวยอยู่แล้วครับ นี่ นี่ครับ แต่ตัวนี้จะเล็กๆไปหน่อยนะ ตัวไม่ใหญ่นะครับ โมเดลนี้ตัวเล็กไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าลงสีนี่แบบหายห่วงเลยครับ ลงสีสวยจริงๆครับงานชุดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่านะครับ ก็จะเป็นส่วนของไดโนเสาร์กันก่อนนะครับ ไดโนเสาร์นี่การลงสีนี่แบบชัดเจนมากครับ งานลายเมกาเฮาส์นี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ การลงสีเขาลงสีสวยอยู่แล้วนะครับ ลงสีธรรมดายังสวยเลยนะครับเนี่ย นี่ อันนี้ก็จะเป็นมีรอยริ้วๆของกล้ามเนื้อด้วยนะครับ นี่ อันนี้ก็เหมือนกันเนาะ เป็นกล้ามเนื้อของไดโนเสาร์นะครับ นี่ มันจะไม่ มันจะไม่เนียนเหมือนเป็นผิวเลยนะครับ นี่เขาจะมีรอยขีดๆด้วยนะครับ นี่ ก็เป็นการลงสีสีฟ้านะครับ ตัดกับสีดำเนาะ ลายผิวไดโนเสาร์นะครับ เล็บก็สีดำสนิทเลยนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ลงสีสวยตามมาตรฐานของงานเมกาเฮาส์นะครับ สวยจริง นี่อันนี้ก็จะเป็น หน้าครับ หน้าไดโนเสาร์มีฟงมีฟันด้วยนะครับ มันก็จะเป็นแว่นตาเนาะ นี่แว่นตาก็เป็นสีแดงนะครับ ประมาณนี้ นี่ลงสีสวย นี่ครับผม นี่รายละเอียดดีครับ ตัวนี้รายละเอียดดีมาก ในส่วนของตัว Son Goku นะครับผม โห ไล่สีตั้งแต่กางเกงเลยครับ เนี่ย มีการไล่สีเนาะ นี่ครับ มือมือนะครับ ถุงทงถุงเท้านะครับ สัญลักษณ์ แคปซูลคอร์ปอเรชั่น ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงเล็กๆตรงนี้เนาะ นี่ กางเกง Son Goku นี่ไล่ ไล่สีทั้ง ทั้งชุดเลยนะครับ เนี่ย มี มีกระติกน้ำด้วยนะครับ แล้วก็มีกระเป๋าสะพายนะครับ ตรงนี้ นี่ สวยงามนะครับผม นี่ เสื้อนะครับ ให้เสื้อเขาแบบรายละเอียดดีมากครับ ดูเหมือนหนังเลยครับ นี่ ทำแบบปั้นเปิ้ลออกมานี่เหมือนหนังเลยครับ มีรอยย่นรอยพับของเสื้อผ้านะครับ แล้วก็ Son Goku หน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นกระบองนะครับ ก็ เสียบเข้าไปแบบนี้เลยครับ นี่ นี่ครับผม ก็เป็นประมาณนี้นะครับ กระบอง แล้วก็ฐานนะครับ ฐานก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ตรงเหล็กไว้ตรงนี้เนาะนี่นะครับผมนี่ ครับผมตัวนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่สวยงามทีเดียวนะครับการลงสีนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมสวยมาก โอเคครับผมก็ตัวนี้ก็ประมาณแล้วกันนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะครับผมถ่ายรูปให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมสุดท้ายนี้ครับฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ด้วยสำคัญตรงที่ปุ่ม Subscribe นี่แหละครับขอบคุณครับ